วันนี้ที่บริเวณสนามเฮลิคอปเตอร์พระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ พลตรีชายแดน กฤษณสุวรรณ รองแม่ทัพภาคที่สาม ในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองภาคสาม ปลุกพลังสร้างแนวกันไฟ ฟ้าใส ไร้ฝุ่นควัน เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ทำแนวกันไฟรอบพระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์เพื่อเตรียมการป้องกัน รับสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควัน ตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน ควบคุมไฟป่าในทุกกรณี กิจกรรมครั้งนี้เป็นการบูรณาการหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ สิบ หน่วย เจ้าหน้าที่ส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยี่สิบสอง หน่วยงาน จิตอาสาพระราชทานและประชาชนกว่า ห้าร้อย คน เข้าร่วมกิจกรรมทำแนวกันไฟ บริเวณรอบพระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์ ขึ้นไปทางทิศเหนือ ระยะทาง ห้า กิโลเมตร และทางทิศใต้ ระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร หลังจากนี้สถานีควบคุมไฟป่าภูพิง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะดำเนินการบำรุงรักษาแนวกันไฟ ทุก สิบห้าถึงยี่สิบ วัน ตลอดช่วงเฝ้าระวังไฟป่า สำหรับพระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ ดอยสุเทพปุย เป็นสถานที่สำคัญที่กำหนดเขตพื้นที่การป้องกันไฟป่าเป็นพิเศษ ห้ามเกิดไฟป่าขึ้นโดยเด็ดขาด ในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตร และรัศมี ห้า กิโลเมตร ทั้งนี้อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย มีเนื้อที่กว่า หนึ่งแสนหกหมื่นแปดร้อยสิบสี่ ไร่ เป็นป่าผืนใหญ่ที่อยู่ใกล้เมืองเชียงใหม่ที่สุด และเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่เกิดไฟป่าซ้ำซากเป็นประจำทุกปี จึงต้องทำแนวกันไฟป้องกันไฟไหม้ลุกลามขยายวงกว้าง